ช่วงนี้พอมีเวลาบ้าง ก็เลยตัดสินใจซ่อมประตูรั้วไม้ เพราะว่ามันเก่ามากสีซีดแล้วก็มีผุด้วย ผมทำการถอดไม้ออกมาจากโครงเหล็กก่อน สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือนำไม้เดิมเนี่ยออกมาขัดสีออกก่อน ซึ่งเป็นสีเก่าแล้วก็ขัดผิวที่มันเสียออกก่อน หลังจากนั้นก็ทำการทาสีใหม่ ซึ่งสีที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นสีเดียวกับที่ใช้ทาโครงเหล็กด้วยนะเป็นสีเดียวกันเลย เปลี่ยนลูกล้อทั้ง4ล้อ และเปลี่ยนลูกล้อประคองด้านบนอีก1ตัว หลังจากรอสีแห้งแล้วค่อยประกอบไม้เข้าไปในตำแหน่งเดิม ต้องประกอบไม้หลังสุดเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายอะไรอีกแล้ว เพราะหลังติดไม้ทุกตัวเสร็จแล้ว ประตูนี้จะหนักมาก แต่ที่ผมทำคลิปวันนี้เนี่ย พอดีผมเห็นรูเป็นร่องรอยของตำแหน่งที่ยึดไม้เดิม พอเอามาติดใหม่เนี่ย มันจะไม่ใช่ตำแหน่งเดิม มันก็จะเริ่มมองเห็นเป็นรูๆซึ่งบางท่านอาจจะมองว่าไม่สวยเลย ไม่เรียบร้อยเลย หรือไม้ที่มีร่องรอยของการผุไปบ้างตามกาลเวลา ร่องรอยแบบนี้เราสามารถซ่อมแซมได้นะครับ ผมก็เรียนรู้มาจากช่าง ช่างที่ผมให้มาทำงานที่บ้านบ่อยๆ ช่างก็จะสอนผมด้วย งานแบบนี้เป็นงานที่ช่างเฟอร์นิเจอร์นิยมทำกัน เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่ออกมาสวยงาม แต่ผมเอาแค่อุดร่องรอยไม่ให้น่าเกลียดเท่านั้นเอง มาดูกันนะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง แล้วมันวิธีการทำเป็นยังไง อุปกรณ์ที่ผมจะต้องใช้หลักๆก็มีแค่ขี้เลื่อยนี่แหละครับ กับกาวลาเท็กซ์ ขี้เลื่อยเนี่ยถ้าเราไม่มีก็สามารถหาซื้อตามออนไลน์ได้เหมือนกัน เห็นเขามีขายกันอยู่ ถ้าเราใช้ไม่มากก็สามารถสั่งซื้อตามออนไลน์ได้เลย ของผมเนี่ยเป็นเศษที่เหลือมาจากทำบ้านสวน และผมเก็บใส่กระป๋องเอาไว้ ก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าจะได้เอามาใช้อีก ส่วนกาวลาเท็กซ์ก็หาซื้อได้ทั่วๆไป 2 อย่างแค่นี้เองครับ วิธีการใช้งาน เราก็เพียงแต่นำผงของขี้เลื่อยเนี่ยเอามาผสมกับกาวลาเท็กซ์ คนให้เข้ากันแบบนี้เลย ไม่ต้องให้มันเหลวมากแค่นี้เอง แล้วหาอุปกรณ์ในการช่วยอุดนะแล้วก็ปาดชิ้นงานให้เรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้ครับไปทำกันเลย เดี๋ยวผมจะทำการปะร่องรอยที่ผุก่อน วิธีการก็แค่นำวัสดุที่เราผสมเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยเอาไปอุดให้เต็มแล้วปาดให้เรียบ นะตกแต่งเพื่อความสวยงามหน่อย แค่นี้เองครับ ในตำแหน่งรูของไม้ต่างๆก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวไปดูกัน หลังจากนี้ต้องทิ้งไว้ให้แห้งถ้าเป็นร่องที่ใหญ่หน่อยก็จะต้องเกิน3วัน ต้องการให้ผงเลื่อยที่ผสมกับกาวเนี่ยแข็งตัวสนิทก่อนนะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้จนแห้งสนิทแล้ว เราก็มาเก็บสีอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นพื้นผิวที่ต้องการความละเอียด ก็ใช้กระดาษทรายขัดหน่อยก็ดีนะครับ แล้วค่อยลงสีอีกทีหนึ่ง งานแบบนี้เป็นงานหยาบๆที่ทำได้เองนะครับ เรียนรู้จากช่างอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานของท่านได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ